สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ทำคลิปนานเลย เดี๋ยววันนี้จะมา เอ่อแนะนำดีกว่า แนะนำ แนะนำการฟาร์ม โซน Valdo Rest เหมือนเดิมนะ ฟาร์มยังไงให้รวย จริงๆ คลิปฝรั่งก็มีคนทำมาบ้างแล้วแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองมาทำคลิปแบบ คนไทยให้ดูแล้วกันเนาะ เข้าอันดับแรกเลยว่าทำไมถึงฟาร์มโซน Valdo Rest ง่ายๆสั้นๆเลยก็คือโซนนี้มันมี Harbinger อืม Harbinger โอเค มันก็เหมือนลีกที่แล้วเนาะที่เราฟาร์มกัน แต่แต่ตอนนี้มันจะ ต่างจากออกไปคือมันจะ มีไอตัวเนี้ย อ่า Harbinger มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นอ่า powerful Harbinger boss เออ mechanic การฟาร์มเนาะ mechanic การฟาร์มก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ map เกิดมอน rare เยอะที่สุดทำ mod map ให้มี mod แบบเนี้ย อ่า เห็นไหม Rare monster each have อ่า Nemesis mod เออ โอเค ทีนี้พอทำ mod map อย่างนี้ปุ๊บใช่ปะเราก็ใช้อ่า Awaken Sextant กดใส่ watch watch stone ของเรา อ่า ให้ได้ ให้ได้ไออ่า ข้างบนอ่ะที่มันเขียนว่า Nemesis Monster drop สาม additional basic currency item อ่ะฮะ นี่แหละก็คือ mechanic มัน ก็คือถ้าเราฆ่ามอน rare ที่อยู่ใน map ใช่ไหม มันก็จะมีโอกาส drop สาม additional basic currency พวก basic currency ก็เนี่ย พวกนี้ทั้งหลายเนี่ย พวกไอ alteration fuse jewel orb ทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งของการฟาร์มแบบนี้คือเราจะเปลือง awakening sextant มาก เพราะว่ากว่าเราจะกดหาไอ้ mod เนี้ย Nemesis Monster เนี่ย มัน ค่อนข้างใช้ดวงหน่อยหนึ่งนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันมีวิธีที่ฝรั่งเขาทำกัน ก็คือเขาจะใส่ลูกแก้วสามลูก ที่มันเป็นอย่างนี้ ที่มันจะเป็น อ่า เดี๋ยวดูนะ มันเป็นอย่างนี้ที่มันจะเขียนว่า อ่า additional แปด additional pack monster เนี่ย deal physical damage เอย fire damage cold damage chaos damage อะไรเงี้ย เออ ใส่สามอันเนี้ยบล็อก เพราะว่าไอ้สามอันเนี้ยเหมือนใน POEDB อ่ะ มันมีน้ำหนัก หนึ่งพัน ใช่ไหม แล้วก็ไอ้ mod เนี้ยมันมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหม เราก็ใส่สามอันเนี้ยบล็อกไว้ แล้วก็ใส่อันเนี้ยเข้าไปหนึ่งลูก แล้วก็ใช้ Awaken Sextant เนี่ย เนี่ย กดเข้าไป กดเข้าไปเนี่ย จนกว่าจะเจออย่างเงี้ย เออ น่าจะมีโอกาสเกิดมากกว่าที่เราใส่แบบ ใส่แบบอย่างเงี้ย ที่เราทำไว้แล้วอ่ะ เออ อันนี้เป็นเทคนิคของฝรั่งที่เขาทำกันนะ อันนี้ผมทำไว้ละ ผมทำไว้ละ สี่เม็ด ต่อมา เรา จะมาดูตรง Passive Atlas กันเนาะที่ผมอัพ ที่ใช้ในการฟาร์มแบบนี้นะ หลักๆเลยจะมีอยู่ สอง อันก็คือไอ้นี้ node นี้เลย Secret of the Stone เนี่ย Increase ทุย Increase Effect of Watchstone Modify อ่ะเออ นั่นแหละ ก็ที่เราใส่ไป มันก็จะ Increase Effect อีกเนี้ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะเออแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องใช้เลยต้องต้องต้องอัพเลยก็คืออันนี้เลย Secten Modify have one additional use ปกติถ้าเราไม่อัพ node เนี้ยมันจะใช้ได้แค่ สาม ครั้งใช่ไหม Secten อ่ะ มันจะใช้ได้แค่ สาม ครั้งเห็นปะอ่า ที่บรรทัดที่บอกว่า four use remaining อ่ะอ่าปกติมันจะได้แค่ สาม ถ้าเราอัพตัวเนี้ยจะเป็น สี่ ถ้าเรากด Secten เข้าไปอ่ะมันทำให้เราประหยัดมากขึ้นแล้วก็เพิ่มเพิ่มอีก map หนึ่งในการฟาร์มมากขึ้นอ่ะนะฮะต่อมาจะเป็นอ่า what ไอ้ what what อีกแล้ววะทุย <sighs> อ่า passive ของ map เนาะโซน map เราเลือกฟาร์ม Valdo Rest นะ อ่า หลักๆเลยก็คืออัพไอ้นี้อัพไออ่า Omin Ominous Arrival เออโอเค กับอันนี้อ่า Diplomatic Escort เออสองอันนี้นะ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ความชอบเลยว่าอยากฟาร์มอะไร ผมเลือกเป็น Blight สอง node นี้นะ Outbreak กับอ่า Mass Mycelium เออ Mycelium นั่นแหละสองอันเนี้ยเออแต่อันนี้ผมไม่เลือกเพราะว่าบางทีบอสมันออกมาผมฆ่าไม่ทัน ก็เลยไปเลือกที่เป็นอ่า Metamorph แทนเออนั่นแหละ Watchstone ที่เราใส่เนาะ Watchstone ที่เราใส่ก็จะมีอยู่ สี่ เม็ดที่เราใช้เนาะจะเป็นแพลตินัมหมดเลยนะแพลตินัมหมดเลยอ่าหลักๆเลยก็คืออันนี้เลยเอออันนี้อันนี้อันนี้เม็ดนี้แพงสุดอ่าที่มันจะบอกว่า Harbinger in area drop rare rare value currency shard ถ้ามีงบใช่ไหมก็ซื้อเม็ดนี้มาเลยประมาณ หกถึงเจ็ด เอ็กซ์ ใช่ไหมมันก็จะมีโอกาส drop พวกไอ้ Exalt Shard Mirror Shard อะไรเงี้ยเออใส่แค่เม็ดเดียวพอนะส่วนที่เหลือผมจะเลือกเป็นไออันนี้อันนี้ สอง เม็ดที่มันเขียนว่า area have a fifteen percent chance to drop เอ้ย chance to contain additional harbinger อ่าพื้นที่จะมีโอกาสเกิด harbinger ขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่ สอง เม็ดก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกไอ้นี้อีกอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ประมาณเท่าไหร่วะ เออ นั่นแหละ ลองไปคำนวณดู ก็จะก็จะเพิ่มขึ้นอีกเปอร์เซ็นต์อ่ะ จริงๆ ใส่อย่างแบบนี้ สาม เม็ดเลยก็ได้ แต่ผมเลือกอันนี้ อ่า ที่มันบอกว่า Blight Chest in area have สิบหกเปอร์เซ็นต์ increase chance to contain Blight Map or oil อันนี้ผมเพิ่ง ผมเพิ่งซื้อมาลองของเนี่ยการฟาร์มครั้งนี้เนี่ยแหละว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะว่าแบบจะได้อ่า Blight Map กับ oil เยอะไหมอะไรเงี้ยเออ Blight Map ก็มีราคาอยู่นะเอออ่า Scarab Scarab ที่เราเลือกใช้แล้วกันเนาะหลักๆเลยก็คือนี่เลย Polish Harbinger Scarab อันนี้มันใช้มันไม่ใช่มันใช้มันมีราคาประมาณ ยี่สิบ C นะที่เราถ้าเราซื้อประมาณ ยี่สิบ C เงี้ยถ้าเป็นแบบเป็นอีกอันหนึ่งที่มันเป็น อ่า Grill Harbinger ใช่ไหมมันจะเกิด Harbinger สี่ แต่ราคามันโดดไปเป็น สี่สิบสี่ แล้วคือราคามันต่างกัน สอง เท่าเลย มันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะก็เลือกอันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยถ้าใช้ Wing ใช้ Wing ก็ได้ถ้ามีงบใช้ Wing ก็ได้แต่อันนี้ผมเลือกอย่างนี้ดีกว่า น่าจะแบบเหมาะกับทุกคนที่แบบจะไปฟาร์มอะไรเงี้ยเออแล้วก็อันนี้ผมเลือกเป็น Breach อ่า Breach ถามว่าเดี๋ยวทำไมใช้ Breach ก็คือผมจะเปิดไอ้นี่ไง ผมจะเปิด Delirium Orb เออผมจะใส่ Delirium Orb ไปแถมของแถมของแถมไปหนึ่งอัน ก็เลยเป็นเลือกเป็น Breach อย่างเงี้ย แล้วก็เลือกเป็น Metamorph กับ Legion อะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่กับว่าไอ้ถ้าเรากด Sextant ข้างบนอะได้อะไรด้วยนะ อย่างอันนี้ผมได้ Blight แล้วใช่ไหมผมก็จะไม่ใส่ Scarab Blight แต่ถ้าผมไม่ได้ Blight ผมได้ Metamorph หรือว่า Legion ไงผมจะใส่ Scarab Blight ก็สลับสลับกันไปแล้วแต่ว่าจะเลือกอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ผมผมผมได้ Breach ใช่ไหมผมก็จะเปิด Breach เพิ่มขึ้นอีก มันจะเพิ่มจำนวนมอนขึ้นอีก แล้วก็จะเราจะได้ไอ้ Simulacrum มาใส่ Simulacrum เพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็ประมาณเนี้ยหลักๆก็คือไอ้ Harbinger นี้ ส่วนสามอันเนี้ยปรับขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลย แต่ที่แนะนำก็คือ Legion กับ Metamorph อะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ มาอธิบายกันก็ประมาณนี้คร่าวๆสั้นๆ ไม่ไม่น่ายาวอะไร เดี๋ยวเราจะเริ่มฟาร์มกันเลยนะ โอเค ในที่สุดเราก็จบไปแล้ว สี่ map อันนี้เป็นของทั้งหมดที่เราได้จาก สี่ map นะครับ ไว้เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับ ว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ ให้เดี๋ยวให้มันคำนวณให้เนาะ มาครับ ได้เวลาสรุป สรุปกันแล้วนะว่า ประมาณเท่าไหร่ที่ได้มาทั้งหมด สี่ map ที่เราฟาร์ม โอเค อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้เช็คว่าของใน Stat Tab ทั้งหมดที่เราใส่ไปอ่ะ อ่า มันมี price อยู่เท่าไหร่นะครับ ผมใส่ไปในช่องนี้เนาะ เนี่ย Nemesis and Harbinger Valdo เนี่ย ผมทำไว้ละ อ่ะ โอเค มันบอกว่าถ้าเราขายทั้งหมด หรือว่ามูลค่าทั้งหมดที่มันคำนวณให้ มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เอส ซี อ่า แต่ละครับก็จะมี อี เอ็กซ์ หนึ่ง เมตรที่ drop มา อย่างอื่นก็จะเป็นแบบพวก Scarab พวกไอ้ Basic Currency ทั้งหลาย เออ มี วาย สี่ มีอันนี้ Exalt Shard อีก สิบเก้า อีกอันนึงก็จะเป็น หนึ่ง อี เอ็กซ์ ละ อ่า แล้วก็เอาไว้กินเซ็กแทนนี่ก็มีราคาอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ C เลย เราก็มาดูพวก อันนี้ Chaos เนี่ย C ได้ เก้าสิบเอ็ด C เลยนะ เยอะนะ มีเอ่อไหนอีก ที่มีราคาก็น่าจะเป็นพวก Alteration Alteration ก็มีราคา เจ็ดสิบเอ็ด C สี่สิบแปด C ประมาณเนี้ย <coughs> รวมแล้วถ้าสมมติว่าขายนู่นขายนี่ขายทุกอย่างอะไรเงี้ยมันคำนวณมาให้อะอ๋อ มันมี Splitter Splitter ได้ตั้งได้ตั้งร้อยสามสิบเนี่ยเพราะเราเปิด Delirium เนี่ยเออผมลืมไป map แรกแม่งลืมเปิดเอาว่าเก็บไว้แล้วก็เปิดอันใหม่ ก็จะเป็นอ่าเปิดเอาว่าแค่สาม map อะไรเงี้ยเออถือว่าพันสามร้อยแปดสิบเอ้ยประมาณพันสามร้อยหกสิบ C ประมาณพันสามร้อย C อ่ะพันสามร้อย C สี่ map เฉลี่ย map ละอ่าเฉลี่ย map เท่าไหร่วะหนึ่งสามหกศูนย์หารสี่ map ละประมาณสามร้อย C สามร้อย C เออโดยประมาณ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกัน ต้นทุนว่า ต้นทุนเราใช้ไปเท่าไหร่นะตอนหนึ่ง map นะ มี Scarab เนาะมี Polish ยี่สิบ C มีอ่า Metamorph สอง C อ่าแล้วก็ Breach อีก หนึ่ง C แล้วก็ Regen อีก แปด C ก็ ประมาณทั้งหมด มีไอ้นี่ไอ Delirium Orb Delirium Orb ประมาณ ยี่สิบแปด C อะไรเงี้ยเออ ตีไปประมาณรวมๆแล้วประมาณ หกสิบ C ทั้งหมดต้นทุนหนึ่ง map นะ ไม่รวม map ก็คือ map ผมมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย map เราถ้าเรามีอยู่แล้วแล้วก็ ไอ้ นั่นไปก็ได้ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องรวมไปก็ได้อะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเราจะคิด map อีก map Canyon map Canyon map Canyon มันจะอยู่ประมาณ map ละ แปด C อ่ะเฉลี่ย map ละ แปด C แปด C ใช่ไหม แปด C ประมาณหกสิบแปด C เออหกสิบแปด C ตีไป เจ็ดสิบเลยให้แบบ เจ็ดสิบ เลย เจ็ดสิบ C ต่อหนึ่ง map ต้นทุนนะประมาณ เจ็ดสิบ C ต่อหนึ่ง map เฉลี่ยแล้วก็ถือว่าแบบถ้าเราถ้าเรากดเซ็กแทนแล้วมันได้ใน Nemesis Mod อะ กดได้ไวมันก็ประหยัดเออแต่ถ้ากดได้แบบ ใช้ใช้ไอ้ Awake Sextant เยอะมันก็เปลืองอะไรเงี้ยแต่คือ คิดว่าฟาร์มอย่างเงี้ยยังไงก็ได้กำไรอะแน่นอนอะเออ นั่นแหละก็ นอกจากนี้มีโอกาสลุ้นเสพ Mirror Shard ด้วยแล้วก็ อี เอ็กซ์ อะจริงๆถ้ามันแบบ drop มันน่าจะ drop เยอะกว่านี้อันนี้ drop แค่เม็ดเดียวอะไรเงี้ยเออขึ้นอยู่กับ ดวงด้วยเนาะ โอเคก็ประมาณเนี้ยไปฟาร์มกันนะทุกคน ไปฟาร์มกันนะแคนยอนแตกนะ <laughs> โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แหละไปแล้วอย่าลืมกดกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะอย่าลืมอย่าลืมไม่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 ต้องแชร์คนอื่นดูนะไม่ต้องแชร์นะไม่ต้องแชร์นะไม่อยากให้แชร์นะ อย่าเลยอย่าแชร์อย่าให้คนอื่นเขารู้อย่าเลยเอออย่าอย่าอย่าโอเคไปละไปละ